สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับโค้ชฟิล์มในมุมมองทองคำวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะวันอังคารที่ หก ธันวาคมค่ะ ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะ ก้าวเข้ามาสู่เดือนสุดท้ายของปีกันแล้วนะคะ ทุกคนเก่งขึ้นพัฒนาขึ้นไหมนะคะ ก็อย่าลืมรีวิวตัวเองด้วยละกันนะคะ สิ้นปีแล้วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงปีใหม่ก็ได้นะคะ ที่เราจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ ที่เราจะมีเป้าหมายกับตัวเองนะคะ เราเริ่มได้เลยค่ะทุกคน เราเริ่มได้ในทุกๆวันนะคะ แค่ดีดนิ้วแค่เนี้ยเริ่มได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอวันนั้นวันนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะถ้ารอพร้อมเราจะไม่ได้เริ่มสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มไปเลยค่ะ แล้วมันจะมีทางให้เราไปต่อได้เองนะคะ ฟิล์ม confirm นะคะว่าเป็นแบบนั้นนะคะทุกคนอ่ะนะคะ ห่างหายจากทุกคนมานานเลยนะคะ ไม่ได้มาอัดคลิปนานเลยนะคะ ก็เอ่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ ช่วง Non-Farm เนี่ยเรามีเทรดสดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะได้อยู่ในกลุ่มเทรดสดกับเรานะคะ ก็เนี่ยแหละฟิล์มก็ไปสิงตัวอยู่ในนั้นนะคะ ตั้งแต่บ่ายนะคะ ยันแบบโหสี่ห้าทุ่มเลยนะคะ ก็อยู่กับพวกเราตลอดนะคะ แล้วก็ในกิจกรรมนี้นะคะ ฟิล์มก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆหลายๆอย่างเลยนะคะ พร้อมๆกับพวกเราเหมือนกันนะคะ ซึ่งชอบมากเลยอ่ะ มันเป็นกิจกรรมที่แบบมันมีหลากหลายอารมณ์มากนะคะ ทั้งดีใจนะคะ กังวล กลัวนะคะ ฟิล์มเชื่อเชื่อว่าทุกคนเนี่ยมีอารมณ์คล้ายๆกันในวันแรกเนี่ยคือเราแบบโหปังมากแผนบินเยอะมากนะคะ แล้วก็พอร์ตโตกันแบบโหเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทีนี้พอมาวันที่สองเนี่ยมันเป็นวันที่ค่อนข้างที่จะผันผวนแล้วก็สวิงมากๆทำให้เราอ่ะมีแผนที่ทั้ง ที พี แล้วก็ เอส แอล นะคะ ค่อนข้างที่จะสลับสลับกันไปนะคะ ก็เนี่ยทำให้เรานะคะได้เรียนรู้ว่าอ๋อฉันควรจะจัดการกับอารมณ์ยังไงนะคะ ส่วนวันที่สามเนี่ยฟิล์มเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะจำวันนี้ไม่ลืมเลยนะคะ เพราะว่ายังจำไม่เคยลืมเลือนไม่ใช่นะคะ ก็เป็นวันที่มีข่าว Non-Farm ใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราเข้าเทรดอยู่แล้วกราฟมันไปผิดทางนะคะ เอ่อเหตุการณ์เนี้ยมันสอนอะไรเราได้บ้างนะคะ ทุกคนอย่าลืมเอาเหตุการณ์ทั้งสามวันนี้นะคะ ทุกทุกรสอะคือแบบเฮ้ยดีใจเสียใจกลัวกังวลนะคะ ยินดีกับเพื่อนเฮ้ยขอบคุณกำไรอะไรอย่างเงี้ยมันมีหลากหลายอารมณ์มากเลยนะคะ ก็อย่าลืมที่จะเอาเหตุการณ์นี้ไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะเจอเหตุการณ์อะไรมานะคะ ให้เรามองว่ามันเป็นบทเรียนที่ทำให้เราเก่งขึ้น ไม่ว่าจะ ที พี หรือ เอส แอล เราเก่งขึ้นแน่นอนนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าไปต่อแน่นอนนะคะ โอเคนะคะ ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะชอบกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบนะ ถ้าเกิดว่าใครฟังคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วได้เข้าร่วมเทรดสดนะคะ แล้วชอบนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยนะว่า เฮ้ย ชอบไหมกิจกรรมแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบอ่ะ ทุกคนได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็จะนะคะ น่าจะปีหน้านะคะ น่าจะมีการทำเทรดสดแบบนี้อีกนั่นเองนะคะ โอเค มาเกริ่นกันมาพอประมาณแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันดีกว่านะคะ ว่าวันนี้นะคะ น้องทองของเราหลังจากที่นะคะ น้องเนี่ยได้ไปถึงจุดหมายที่ฟิล์มวางไว้ให้กับทุกคน นานแล้วนะคะเนี่ยรอให้ถึงอยู่นะคะ ก็ถึงจริงๆนะคะที่ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ นั่นเองนะคะ โหตามเป้าเป๊ะมากเลยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยน้องทองเนี่ยทุบลงมาย่อลงมาเยอะมากนะคะ หลังจากที่เมื่อวานวันจันทร์เนาะคือแบบโหเทลงมาเยอะมากเลยนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะเทรดยังไงต่อ เราจะเทรด sell เลยไหมนะคะ หรือว่าเราจะยังคง buy อยู่ตามเทรนด์เดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะทุกคนเรามาดูกราฟกันนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยพิมขอพาทุกคนไปดูกราฟ week ก่อนนะคะ เพื่อดูภาพใหญ่ก่อนละกันอ่าทุกคนลองดูนะ ว่า time frame week ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เป็นขาขึ้นหรือยัง จะบอกว่าเป็นขาขึ้นมันก็ ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนิดนึงอะทุกคน เพราะว่ามันยังไม่ได้มีสวิงที่แบบเฮ้ยยกขึ้นแบบชัดเจนแบบหน้าสองหลังหนึ่งแล้วก็แบบเฮ้ยมีแบบ high low ที่ยกขึ้นยก high ยก low ขึ้นอย่างชัดเจนอะคือมันแบบมันมันพุ่งขึ้นมาก็จริงแหละ แต่ตอนนี้ทุกคนเห็นไหมว่ามันก็ยังติดอยู่ที่ supply นะคะ ใน time frame week นี่แหละ ที่เป็นเป้าหมายของเราใช่ป่ะทุกคน หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ เนี่ยราคาเนี่ยเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ย่อตัวลงมาอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟิล์มมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะ supply นี้ได้นะ ซึ่งฟิล์มเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่า supply เนี่ยเป็น supply ที่ เหนียวอะเออ มัน มันมี มันมีหน้าที่ของมันนะคะ มันมีผลงานของมันก็คือ supply เนี้ยเป็น supply นะคะ ที่ดันตัวนะคะ ส่งราคาเนี่ยลงมาชนะ low เดิมได้นะคะ ซึ่งเป็นแนวรับที่ค่อนข้างเหนียวทุกคนจำได้เนาะที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ เนี่ย เนี่ยมันเคยเป็นแนวรับที่โคตรเหนียวเนี่ย หนึ่งหกเก้าศูนย์ เนี่ย ซึ่งโซนเนี้ยมันเป็นโซนที่ดันราคาลงมาให้ทะลุไปได้ไงทุกคน เพราะฉะนั้นโซน supply เนี่ยมันก็เลยมีความสำคัญ ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะชนะ supply นี้ได้นะคะ มันก็จะย่อตัวลงมาและมีโอกาสที่จะย่อลึกด้วย อย่างน้อยๆเนี่ยฟิล์มมองว่ามีโอกาสที่จะย่อถึงตรงเนี้ย แนวเดิมอะทุกคนแถวแถวพันเจ็ดนะคะ แถวแถวหนึ่งหกเก้าศูนย์เพื่อนรักเพื่อน love ของเรานี่แหละ มีโอกาสที่จะลงมา test นะคะ ซึ่งเราก็ต้องดูต่อไปว่าเฮ้ยลงมา test ตรงนี้แล้วเนี่ยอย่างนี้นะคะ ถ้าย่อลงมาตรงนี้แล้วเนี่ยมีแรงซื้ออยู่ไหม ถ้าเกิดยังมีแรงซื้ออยู่เฮ้ยมีโอกาสที่ราคาจะดันตัวขึ้น และก็กลับเป็นขาขึ้นโดยสมบูรณ์ก็คือมีการยก high ยก low แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยโซนเนี้ย สู้แรงขายไม่ได้ อาจจะมีการเด้งนะทุกคน แต่อาจจะมีการเด้งเพื่อลงต่อและมีโอกาสอยู่นะ ที่จะลงทำ new low ต่อด้วยนะทุกคนอ่ะมโนภาพให้ทุกคนแบบนี้ก่อนละกัน มีโอกาสที่จะลงทำ new low เหมือนเดิมนะคะ เพราะทุกคนอย่าลืมนะว่า demand เนี้ยไอ้ที่มันพุ่งขึ้นไปเยอะๆเนี่ย มันแค่แตะขอบโซนเองนะ เห็นปะ demand นี้นะคะ demand rally base rally ใน time frame week เนี่ย มันแค่แตะเองนะที่มันพุ่งขึ้นมาขนาดเนี้ย เพราะฉะนั้นมันก็ยังมีโอกาสนะคะที่จะกลับลงมา test ที่ demand นี้อีกรอบหนึ่ง ซึ่งถ้ามันลงมาจริงๆนะฟิล์มมองว่าจุดนี้เป็นจุดที่สวยมากที่เราจะเทรด buy กัน แล้วก็อาจจะได้ถือยาวๆ โอเคป่ะคะ ถ้าเกิดว่าใครเฮ้ย ซื้อทองคำแท่งเนี้ยฟิล์มมองว่าเฮ้ยโซนเนี้ยโซนเนี้ยเป็นโซนที่น่าสนใจมากและมีโอกาสที่ราคาจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอให้ราคาลงมาก่อนแล้วเราก็ต้องเช็คสัญญาณ confirm ก่อนด้วยนะคะว่าเฮ้ยมันมันยังมีแรงซื้ออยู่ไหมถ้ายังมีแรงซื้ออยู่โอเคเราสามารถที่จะซื้อณจุดนี้ได้นะคะแล้วก็อาจจะถือยาวกันนะคะโอเคไหมทุกคนก็นั่นแหละเราก็มารอดูกันต่อนะคะว่าภาพใน time frame week เนี่ยราคาจะเป็นขาลงต่อไปหรือว่าราคาจะย่อลงมาเพื่อยกยก low ยก high กลับเป็นขาขึ้นเต็มตัวสักทีนะคะอ่ะเราก็มากันไว้แบบนี้ก่อนละกันนะคะทีนี้ มาดู time frame day อย่างที่พิมบอกว่าราคาเนี่ยขึ้นไป test ที่ หนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ แล้วนะคะซึ่งเป็น demand ที่สำคัญมากและมันไม่สามารถที่จะชนะขึ้นไปได้นะคะเมื่อวานเนี่ยเทลงมาอย่างแรงเลยนะคะก็จะเห็นว่าหู imbalance สีแดงเนี่ยค่อนข้างแบบหนาแน่นมากแล้วเมื่อกี้พิมพาดูใน time frame week ใช่ป่ะว่ามีโอกาสที่จะลงมาถึงเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยน่าสนใจมากมีโอกาสที่จะถึงนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะถึงโซนนี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะโซนที่เรารอ buy กันมานานแต่ว่าราคาก็ย่อไม่ถึงเนี่ยสองโซนเนี่ยนะคะมีโอกาสนะที่จะย่อลงมาถึงนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมี gap ค่อนข้างมากนะคะที่ราคาเนี่ยจะสามารถวิ่งลงมาได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกคนก่อนที่เขาจะลงมาถึง demand เนี่ยมันก็จะต้องผ่านสวิงก่อนหน้าก่อนนะคะซึ่งตรงเนี้ยก็เรียกได้ว่ามี demand เหมือนกันนะคะแถวๆเนี้ยอ่าซึ่งเป็น demand นะคะที่ดันราคาขึ้นไปทำ new high นั่นเองนะคะก็มีความสำคัญเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาตรงนี้แล้วตรงนี้เนี่ยยังมี demand อยู่คือย่อไม่หลุด swing low เนี่ยอันนี้เป็นสวิงล่าสุดนะคะเป็น swing low ล่าสุดใน time frame day ถ้าย่อลงมาแล้วไม่หลุดสวิงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้เลยเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าแรงซื้อมันมีมากโอเคไหมคะแต่ถ้าหลุดลงมาเมื่อไหร่อะทุกคนก็จะเป็นภาพนี้นะคะสมมติหลุดปึ้งสมมติอ่าอันนี้ก่อนละกันเอายังยังไม่ถึง demand นะหลุดแบบยังไม่ถึง demand หลุดปึ้งเราก็จะได้ คิว เอ็ม sell ถูกต้องไหมคะก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะย่อตัวลงมาอีกทีหนึ่งแบบนี้แล้วค่อยขึ้นก็เป็นได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกรอบโซนเนี่ยฟิล์มเชื่อว่าทุกกรอบทุกโซนเนี่ยมันจะ action อยู่แล้วนะคะแต่ว่านะคะเราจะต้องรอนะคะให้ราคาเนี่ยมันเข้ามาก่อนนะคะแล้วเราค่อยพิจารณากันโอเคไหมคะอ่ะทีนี้นะคะรู้แล้วว่าเฮ้ยมีมีโอกาสที่ราคาจะย่อลงมาได้อีกนะคะเพราะฉะนั้นเราไปดูใน time frame สี่ชั่วโมงใน time frame สี่ชั่วโมงทุกคนก็จะเห็นว่าโหเมื่อวานเนี่ยไม่เด้งเลยใช่ไหมคะแบบมีแรงเทขายค่อนข้างเยอะมากนะคะแล้วก็สร้าง supply เอาไว้ให้เราด้วยนะคะทุกคนก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันเป็น supply อะไรอ่าก็นี่ไงก่อนหน้านี้มันยก high ยก low ขึ้นแบบนี้ใช่ไหมแต่เมื่อวานมันทุบลงมาชนะ swing low ก่อนหน้าแน่นอนเราได้ คิว เอ็ม ค่ะถ้าเกิดว่าราคาเด้งขึ้นมานะคะวันนี้เนี่ยเราจะเทรด sell กันเป็นหลักโอเคเทรด sell กันเป็นหลักเนื่องจากว่าราคาเนี่ยถูก supply ดันลงมานั่นเองนะคะซึ่งตอนนี้ฟิล์มยังไม่รู้ว่ามันจะไปม้วนตัวตรงไหนมันอาจจะยังไม่ม้วนตัวทุกคนมันอาจจะย่อลงมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟิล์มลองตีไว้คร่าวๆก่อนละกันนะคะถ้าเกิดว่ามันม้วนตัวตรงนี้เลยนะคะเราก็จะได้ว่าโซนที่เรารอ sell อยู่ตรงนี้ หนึ่ หนึ่งเจ็ดเก้าสอง นะคะ จนถึงปึ๊บ หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะ อันนี้เป็นโซน sell นะคะ ถ้าเกิดว่าราคามันเด้งขึ้นมาจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้ทุกคนก็จะเห็นว่าเฮ้ยแรงซื้อมันค่อนข้างน้อยมากนะคะ แรงซื้อมันค่อนข้างน้อยมาก เออเดี๋ยวแป๊บนึง ดูก่อนว่าเฮ้ยมีโอกาสที่ราคาจะลงมาถึงตรงนี้ นี่นี่นี่ทุกคนเห็น demand นี่เนาะ เนี่ย demand เนี่ย demand เนี่ยกับ demand ล่างเนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะย่อมาถึงนะคะ เห็นปะว่ามันยังมี gap นะคะที่สามารถวิ่งได้อยู่นะคะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยมีสัญญาณส่งให้ใน Telegram นะคะ เป็นสัญญาณเทรด sell นั่นเองนะคะ ซึ่งใกล้จะ ที พี แล้วทุกคนนะคะ เราเทรด sell กันไปนะคะที่ราคา หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง เนี่ยนะคะ แล้วก็บวกลงมาเยอะแล้วนะคะ ก็ เพราะว่าเรามองว่าเฮ้ยตอนนี้ราคายังเด้งน้อยอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็มีสัญญาณบ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยจะลงมาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลย sell กันนะคะ เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาแบบนี้นะคะ แล้วอาจจะมีโอกาสที่จะเด้งลงอีกรอบนึงเพื่อมาหา demand เนี่ยแถวแถวหนึ่งเจ็ดหกศูนย์นะคะทุกคน หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นเพื่อไป sell ต่ออีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นภาพที่ฟิล์มมองไว้ในวันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยยัง buy ไม่ได้ เพราะยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเลย เราก็เลย sell ลงมาก่อน เพื่อรอสัญญาณกลับตัว อาจจะได้ buy นะทุกคนอาจจะนะ เพราะว่าตอนนี้แรงขายมันยังค่อนข้างเยอะ ยังตอนนี้ยัง buy ไม่ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าราคามันลงมาดีใน demand แล้ว แล้วแบบมีสัญญาณกลับตัว เฮ้ย มีเอ่อแท่ง confirm มีแท่งเทียน confirm มีสัญญาณของ classic divergence อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะพิจารณา buy กันนะคะ เพื่อขึ้นไป sell อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีสัญญาณ confirm ยังมีแรงขายเยอะมากอยู่แบบเนี้ย เราก็จะยังไม่ buy นะคะ ก็จะยังคง bias หน้า sell ต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ ทุกคน และนี่ก็เป็นแผนเทรดทองคำในวันนี้ค่ะ อ่ะทุกคนนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแบบนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะได้พักผ่อนกันใช่ไหมคะ ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ ได้ไปเฉลิมฉลองปีใหม่กันนะคะ ซึ่งนะคะถ้าเรานะคะไม่ได้ไปไหนอะ่ะ คือถามว่าตลาดมันวิ่งไหมมันวิ่งอยู่นะคะ ช่วงแต่อาจจะแบบ volume น้อยนิดนึงอาจจะแบบช่วงคริสต์มาสหรือแบบสามสิบเอ็ดกับหนึ่งมกราอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะแบบ volume น้อยนะคะ อาจจะ spread กว้างหน่อยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเฮ้ยดูและราคาค่อนข้าง sideway แล้วก็ spread ไม่ค่อยคุ้มที่เราจะเทรดอะไรเงี้ยเราก็พักเทรดได้นะคะ ก็ใช้เวลาจังหวะนี้ในการพักผ่อนเรานะคะ refresh ตัวเองนะคะ แล้วก็อาจจะไปทบทวนบทเรียนนะคะ เตรียมพร้อมตัวเองนะคะ เพื่อขึ้นปีใหม่นะคะ เราจะได้มาลุยกันต่อนั่นเองนะคะสำหรับเราสำหรับ Bravo นะคะ ก็หยุดช่วงปีใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่านะคะเรามีสัมมนาสัมมนาหนึ่งนะคะ ที่เหมาะมากสำหรับมือใหม่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากจะเข้ามาเรียนรู้นะคะ ก็มาเจอกันได้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ทุกคนอาจารย์เต้ยเนี่ยจะมาสอนพวกเรานะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจกิจกรรมนี้นะคะ ก็สามารถที่จะทักสอบถามแอดมินไปได้เลยนะคะ ช่วงเทศกาลช่วงวันหยุดพักผ่อนแบบนี้นะคะ เราก็มาเติมความรู้กันต่อนะคะสำหรับวันนี้พิมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย